สวัสดีค่ะ พบกับช่องอุ้มอะตอมพาเที่ยว วันนี้อุ้มอะตอมพาเที่ยวอยู่ที่วัดป่าหนองซอนค่ะ อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม เราจะมาชมสิมอีสานนะคะ สิมในภาษาอีสานเนี่ย หมายถึง อุโบสถ หมายถึงอุโบสถหมายถึงโบสถ์ สิมอีสานที่นี่นะคะ เป็นสิมศิลปะล้านช้าง ที่มีไม่กี่แห่งในภาคอีสานนะคะ ที่หาชมได้ยาก ไปกันค่ะ วัดป่าหนองซอนนะคะ เดี๋ยวอุ้มมาตอมพาเที่ยวจะพาชมนะคะ แค่ เห็น ข้างนอก พระอุโบสถก็สวยมากเลยค่ะ วัดก็ร่มรื่นร่มเย็นนะคะ เป็นสิมศิลปะล้านช้างนะคะ ที่หาชมได้ยากพอสมควร สิมหรือสีมาหรือพันธสีมานะคะ สิมเป็นภาษาอีสานค่ะ ข้างในพระอุโบสถ ประดิษฐานพระจำลองพระพุทธชินราชนะคะ สวยมาก สวยมาก ร่มรื่นมาก ร่มเย็นมาก ประดิษฐานพระพุทธชินราชนะคะ หลังคาพระอุโบสถนะคะ มาขอพรพระกันนะคะ มาทำบุญกันเยอะๆ สวัสดีค่ะไกด์ เห็นองค์พระไหม
เห็น ต้องถ่ายไหมป้าถ่ายให้
มาสินั่งสิลูก สวยนะ ดูสิ
ถ่ายรูปไหม
สวัสดีค่ะน้อย อุ้มอะตอมพาเที่ยวแนะนำค่ะ ชมด้านนอกกันนะคะ วัดป่าหนองซอน ถ้าใครแวะมาจังหวัดมหาสารคามนะคะแนะนำแวะมา เที่ยววัดป่าหนองซอนเพิ่มจุดเช็คอินอีกที่หนึ่งนะคะ อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามค่ะ ชมพระอุโบสถด้านนอกกันนะคะ อันนี้เป็นศิลปะแบบ ล้านช้างนะคะ จะหาชมพระอุโบสถทรงนี้ได้น่าจะเป็นจากทางเหนือซ้ำมากกว่า เป็นทรงนี้นะคะ ศิลปะล้านช้าง นี่ตัวด้านข้างของพระอุโบสถนะคะ แล้วปกติเราไม่ค่อยเห็นพระอุโบสถที่มี ทางขึ้นหรือทางลง มากกว่า2ที่ อันนี้มีถึง5ที่นะ
ข้างหลัง
ใช่ เฉพาะอันนี้ก็3แล้วอ่ะ นี่ ทางนี้ก็เป็นทางลงได้นะ อันนี้มีการก่อสร้างด้วย น่าจะทำเจดีย์ อันนั้น1 2 3 4 5 6มีทางลงถึง7ทาง ทางขึ้นถึง7ทาง อันนี้เป็นด้านหลังของพระอุโบสถนะคะ แนะนำเลยถ้าเพื่อนๆแวะมานะ อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามค่ะ เพิ่มจุดพักแวะพักเที่ยว วัด ร่มรื่นร่มเย็นเงียบสงบ มาชมพระอุโบสถ สิมโบราณสวยๆกันค่ะ ทางขึ้นลง7ทาง ประตูก็ต้องมี7ประตู วันนี้ก็มาอากาศกำลังดีไม่ร้อนมาก เป็นบันไดพญานาคนะคะ เพราะเราไม่ค่อยเห็นนะพระอุโบสถที่มีทางขึ้นเยอะอย่างเนี้ย นี่มีทางขึ้นรอบ รอบพระอุโบสถเลย ขึ้นข้างหน้าก็ได้ขึ้นข้างๆก็ได้ขึ้นข้างหลังก็ได้ ขึ้นได้หมดทุกทาง แปลกตาดี สวยวิจิตรงดงาม มากๆดูด้านบนบนช่อฟ้าสิ เป็นอุโบสถ แล้วรอบพระอุโบสถจะมีใบเสมาด้วยนะคะ ใบเสมาโบราณรอบพระอุโบสถและที่เราเดินเมื่อกี้เนี่ย นกเยอะแยะเลย สำหรับคลิปนี้นะคะ อุ้มอะตอมฝากไว้ที่วัดป่าหนองซอนค่ะ จังหวัดมหาสารคาม หากเพื่อนๆแวะมาทุกคนแวะมานะคะ มาทำบุญกันเยอะๆ มาชมสิมค่ะ พระอุโบสถ งดงามมากค่ะ มาไหว้พระพุทธชินราชจำลองด้วย สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ